ครับวันนี้เป็นคลิปแรกของ channel ของเราเลยครับ วันนี้จะมารีวิวโมเดล Phoenix 1:400 ครับ เป็นของ การบินไทยครับ Airbus A300-600 นะครับ ของการบินไทยครับ มาดูกันเลยครับ นี่ แพ็กเกจดูแพ็กเกจของเขาครับ โมเดลนี้เริ่มค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ เพราะมันหายากพอสมควรมันเก่า นี่ครับ โอเค มาดูกันเลยครับ นี่ครับ มาแล้วครับ กดมามันจะเจอนี่เลยครับ Airbus A300-600 ครับ การบินไทย 1:400 ครับ ดูกันเลย มีอันนึงครับ นี่มาดูเจ้าตัวเครื่องบินกันเลยครับ มาแล้วครับ อุ้ย ค่อนข้างที่จะหนักมากเลยครับ อู้ หนักพอสมควร นี่ครับ นี่ แป๊บนึงนะครับ กล้องมันไม่โฟกัส อึ๊บ โอเคครับ นี่ครับ การบินไทย A300-600 นะครับ สวยงามมากเลย นี่ครับ เป็นโมเดลแรกของผมเลยนะครับ นี่ สวย มาก นี่ครับ มาดูตรงนี้กัน โอ้ทำได้ละเอียดมากเลยครับ อันนี้เป็นทะเบียน ทะเบียนศรีสุพรรณ ศรีสุพรรณนะครับ นี่ สีเขาก็ทำออกมาได้ละเอียดมากเลยครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ก็สวยงามครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนครับ มาเดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรกันไปติดตามชมกันเลยครับ โอเคครับ